Z T V.
ตอนนี้พามาอยู่ที่บูธของ Honda นะครับ เรียกว่ามากันครบครบทุกรุ่นเลย มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตอนนี้ไปฟังจากผู้บริหารก่อนครับ
สำหรับบูธ Honda ในงาน Motor Expo ปีนี้นะคะ เราจัดเต็มสุดๆเลยค่ะ โดยที่นำยนตรกรรมใน line up ทั้งหมด แปด รุ่น สิบแปด คัน เข้ามาจัดแสดงนำโดยรถยนต์ที่เป็นระบบขับเคลื่อน Full Hybrid หรือ e:HEV ของเรานะคะ ซึ่งมีในหลากหลาย segment ตั้งแต่รถเล็กนะคะ เช่น City Car ก็จะมี City City Hatchback e:HEV นะคะ จนไปถึงรถซีดานขนาดใหญ่ที่เป็น Accord e:HEV ค่ะ ส่วนในกลุ่มที่เป็น SUV ที่เป็นรถไฮบริดก็มีนะคะ ก็จะเป็น ซี อาร์ วี แล้วก็ เอช อาร์ วี นะคะสำหรับแคมเปญนะคะ ปีนี้ Honda จัดใหญ่นะคะ เรามีโปรแรงส่งท้ายปีสำหรับรถยนต์รุ่นที่ร่วมรายการ เราขอมอบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Honda Exclusive Care Honda Exclusive Care เนี่ยก็จะประกอบด้วยประกันภัยชั้นหนึ่ง ฟรีค่าแรง ค่าอะไหล่เช็คระยะ ห้า ปี ขยายเวลารับประกันคุณภาพรถยนต์ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนเนี่ยเป็น ห้า ปี ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ต้องการดาวน์น้อยๆ แล้วก็ผ่อนต่อเดือนต่ำๆ ก็สามารถเข้าโปรแกรม Honda Smile Plus ได้เลย และสุดท้ายก็คือว่าทุกท่านที่ซื้อรถแล้วก็ออกรถภายในสิ้นปีนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะร่วมลุ้นรับรางวัลใหญ่เป็น Honda คุณอาจจะได้รถอีกคันหนึ่งไปเลยก็ได้ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมบูธ Honda แล้วก็พูดคุยแคมเปญเงื่อนไขการขายกับที่ปรึกษาการขายของเรานะคะ โดยที่โปรโมชั่นอันนี้แรงก็คือที่บูธ Honda Motor Expo แล้วก็ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศค่ะ
ครบทุกอย่างแล้วนะฮะสำหรับที่บูธ Honda นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแล้วก็รถต่างๆ หลายรุ่นที่น่าสนใจครับ ยังไงมาที่งานก็อย่าลืมแวะมาที่บูธ Honda นะครับ